สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมาพูดถึงโปรแกรมพิเศษช่อง Gouludworld สิบ ภาพยนตร์ทรงคุณค่าของเกาลัดเองค่ะ เพื่อไว้เป็นแนวๆให้กับเพื่อนๆมาดูนะคือเหมือนแบบว่าอยากจะดูอะไรบันเทิงยามว่างอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นแง่คิดเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตค่ะโดยทั้งสิบเรื่องเนี่ยเกาลัดจะลงแบบผสมกันไปจะไม่มีอันดับหนึ่งอันดับอะไรไม่มีเพราะเกาลัดเชื่อว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องเนี่ยมันต่างมีค่าค่ะแล้วมันก็มีความหมายในตัวของมันเองนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องแรกกัน สำหรับเรื่องแรกนะคะนั่นก็คือดรรชนีนางสองสี่เก้าหกค่ะ งง <laughs> ทุกคนงงเฮ้ยเราเกิดไม่ทันจริงๆนะเราไปตามดูทีหลัง ก็จะเป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักที่เริ่มจากความมักง่ายแล้วก็สังภาพแบบสภาพสังคมที่มันกดขี่อ่ะ อืม ถ้าคุณคิดว่าโศกนาฏกรรมความรักของโรมิโอกับจูเลียตหรือแบบแจ็คกับโรสในไททานิกนั้นรันทดแล้ว แล้วจะสอนอะไรให้เราได้มากลองดูดรรชนีนางนะคะ ดรรชนีกับหม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงเนี่ยหดหูกว่าค่ะในดรรชนีนางค่ะ เกาลัดเนี่ยจะเล่าส่วนของเนื้อเรื่องให้น้อยที่สุดเพราะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาดูกันเองเพื่อเป็นการเคารพต่อผู้สร้างค่ะ ดรรชนีนางเนี่ยก็คือเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักของคนสองคนนะที่มีสภาพสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง สร้างจากนวนิยายดรรชนีนางบทประพันธ์ของอิงออนค่ะโดยใช้แรงบันดาลใจจากนิยายเรื่องเตลมาของแมรี่คอเรรี่ค่ะ เกาลัดเนี่ยได้ดูทั้งสองเวอร์ชันนะคือจะบอกว่าเกิดไม่ทันแต่ว่าตามไปดูสองเวอร์ชันคือเวอร์ชันสองสี่เก้าหกนะคะที่นำแสดงโดยสวลีผกาพันธ์แล้วก็สองห้าศูนย์สี่นำแสดงโดยพิศมัยวิไลศักดิ์ซึ่งเวอร์ชันสองห้าศูนย์สี่มันมีการเปลี่ยนแปลงตอนจบค่ะเพื่อให้คนดูเนี่ย รับได้แล้วก็พอใจนั่นเอง ส่วนตัวนะคะเกาลัดชอบภาพยนตร์ที่ดำเนินเรื่องในเวอร์ชันสองห้าศูนย์สี่มากกว่านะแต่เกาลัดเนี่ยจะเลือกเวอร์ชันสองสี่เก้าหกมาพูดค่ะเพราะมันสมบูรณ์แบบกว่าในบริบท สุดท้ายค่ะ เรื่องราวของดรรชนีนางเนี่ยมันคือความรักของคนสองคนค่ะก็คือดัชนีแล้วก็หม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงค่ะ ดัชนีเนี่ยก็เป็นสาวชาวเกาะที่อยู่กับพ่อแม่แล้วก็มีเอ้ยขออภัยค่ะที่อยู่กับพ่อค่ะแล้วก็มีลิงจ๋อเป็นเพื่อนแล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอก็พบกับหม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์เนี่ยค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเส้นทางความรักของทั้งสองเนี่ยมันคือความตายค่ะ <laughs> เกาลัดขอสปอยไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะอย่างที่บอกนะก็อยากให้เพื่อนๆไปหาดูเอาเองค่ะเพราะว่าใครที่ดูแล้วก็มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้นะคะ เรามาดูสิ่งที่ทรงคุณค่ากันดีกว่า แล้วสิ่งที่ทรงคุณค่าของหนังเรื่องนี้คืออะไรล่ะ นั่นก็คือ การแสดงออกของความเห็นแก่ตัวและสัญลักษณ์ของเพศชายค่ะ หม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรง เป็นตัวแทนที่เพียบพร้อม ฐานะชาติตระกูลหน้าที่การงาน มีผจญภัย และการครอบครองผู้หญิงที่หมายปองค่ะ นั่นก็คือสะท้อนภาพบุรุษนิยม สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็อยากได้อะไรก็ต้องได้ และความเชื่อที่ว่าผู้ชายเป็นคนตัดสินใจเท่านั้น หม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงเนี่ยเขาพยายามทำทุกทางนะคะ เพื่อที่จะครอบครองดัชนีนางค่ะ แล้วพอเขาได้ดั่งใจแล้ว เขาก็ทิ้งเธอไปเฉยเลยอะ ดัชนีเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ของเพศหญิง เธอเนี่ยเติบโตมาบนเกาะแล้วก็มีเพื่อนเพียงลิงจ๋อค่ะ เมื่อแบบ การเข้ามาของหม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงเนี่ยทำให้เธอเนี่ยเข้าใจความรักอะแล้วก็รวมไปถึงความสัมพันธภาพคือระหว่างเพศชายกับเพศหญิงค่ะ จน เขาเนี่ยก็แบบจากไปเฉยแล้วก็ไปมีคนใหม่ พ่อของดัชนีเนี่ยก็คือตัวแทนสังคมอะค่ะ ถึงแม้ว่าโลกปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงมีแบบนี้หลงเหลือ เมื่อพ่อของดัชนีเนี่ยเขารู้ถึงสัมพันธ์ของดัชนีกับคู่รักค่ะ พ่อก็เลือกที่จะมาตีอ่ะ มาทำร้ายดัชนีก่อน โดยที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย และเขาเนี่ยก็ออกตามหาจนถึงตัวหม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงค่ะ เพียงเพื่อเรียกหาความรับผิดชอบและการชอบธรรม แต่ก็โดนปฏิเสธค่ะ เพราะเวลานั้นเนี่ยหม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงกำลังจะแต่งงานใหม่ค่ะ ดัชนีเนี่ยก็ตรอมใจนะคะ แล้วสุดท้ายเธอก็ตัดนิ้วที่เขาเคยชมว่าสวยที่สุด ส่งให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน โหดไหม เอาว่าเราอุบไว้แค่ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรจากตรงนี้ไหมคะ นั่นคือสภาพชีวิตความเป็นจริงค่ะ ในความเชื่อของสถานะสังคม ต่อให้เวลาปัจจุบันผู้หญิงจะมีทางออกมากกว่าเดิมค่ะ หรือสังคมจะเปิดรับเรื่องแบบนี้มากขึ้น แต่พฤติกรรมรูปแบบนี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่ค่ะ การเก็บแต้ม การคุยโตโอ้อวด การมองผู้หญิงเป็นเครื่องมือทางเพศ การคุกคามและอื่นๆค่ะ โดยทั้งหมดนั้นส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเจ็บช้ำกว่าค่ะ ยิ่งสังคมตีกรอบให้ผู้หญิงว่าต้องรักเดียวใจเดียว หรือต้องผู้ชายคนเดียวเนี่ยทำให้ทางออกเนี่ยมีน้อยลงมากค่ะ แต่นิ้วที่ถูกตัดของดัชนีก็ไม่ได้เป็นคำตอบ และก็ไม่ได้จบเรื่องแค่ตรงนั้น หลังแต่งงานค่ะ ด้วยสามัญสำนึกที่พอมีอยู่บ้างนะคะ ก็ทำให้หม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงเนี่ยคิดขึ้นมาได้ ไม่คิดได้ยังไงอะนิ้วของดัชนีดองอยู่ในโหลที่โต๊ะทำงานทุกวัน เขาก็แบบเหมือนเลือกกลับไปหาดัชนี แล้วก็พบว่าดัชนีและแล้วดัชนีและพ่อเนี่ยตายไปแล้ว <sighs> หม่อมนิรันดร์ฤทธิ์ธำรงก็จมอยู่กับความทุกข์ และก็แบบสิ่งที่เขา เคยคิดนะคะความสนุกที่เกิดขึ้นชั่วครู่ตลอดชีวิตนะคะ จมอยู่กับสิ่งตรงนั้น หนังเรื่องนี้เนี่ยพยายามบอกกับคนดูอย่างเต็มที่นะคะเรื่องของความเป็นผู้ชายว่าคุณต้องยอมรับผลที่คุณกระทำค่ะเพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยก็ทำให้คุณไม่เหลือใครนะแม้แต่ความเป็นผู้ชายที่คุณภูมิใจนั่นเอง บทเรียนจากหนังเรื่องนี้เนี่ยมันใช้ได้แม้ในเวลาปัจจุบันนะกับอุดมคติผู้ชายเป็นฝ่ายได้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียเนี่ยถ้าเรายังคงความคิดรูปแบบนั้นอยู่เนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรากระทำด้วยนะคะ มันไม่ใช่แค่การแข่งขันอะไรเลย มันเป็นการล่าที่หมาป่าทำต่อลูกแกะเท่านั้น ดรรชนีตะโกนก้อง ดรรชนีเธอคือผู้หญิงคนแรกๆในสื่อ Thai นะคะที่ออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบต่อสังคมในฐานะความเป็นคนที่เท่าเทียมค่ะ แถมท้ายนะคะก็คือแม้เวอร์ชันหลังๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนฉากจบให้แบบหม่อมเจ้านิรันดร์ฤทธิ์ธำรงกลับมาเจอดัชนีแล้วก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขซึ่งก็เป็นฉากที่ผู้ชมเนี่ยต้องการมากกว่าแต่ในมุมกลับกันล่ะ ผู้หญิงคนที่หม่อมเจ้าฤทธิ์ธำรงแต่งงานด้วยอ่ะ เธอจะหาทางออกอย่างไร ตรงนี้ก็คือคำถามอีกอันนึงค่ะ ลองไปคิดกันดู โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็แล้วก็ไปก่อนละอ่าแล้วก็มาพบกันใหม่ครั้งหน้า ไปละจ้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ